สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นและรู้จักจำได้ไหมคะว่านี่คืออะไร นี่คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ แต่เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกลูกใหญ่ เนื้อกินหวานนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ ไม่อยากจะซื้อแล้วนะคะ อันนี้หลานสาวสั่งมาให้นะคะ บอกอยากได้สั่งให้ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าจริงหรือเปล่า หรือเป็นการโกหกนะคะ เพราะว่า เราไม่เคยเรียนรู้นะคะ แต่ต้นนี้ไม่มีหนามนะคะ แต่ต้นนี้มีหนามนะคะ หนามแหลมมากบ้านไร่วังพยอมก็ว่า จะไม่ใช่ พันธุ์ญี่ปุ่น จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนถุงกันใหม่นะคะ รู้สึกว่า ดึงไม่ออก3 ต้น 290 บาทนะคะ ต้นฝ่ามือเดียวเองนะคะนี่ค่ะ ต้นแค่ฝ่ามือเดียวนะคะ ขายได้แพงมากถ้าหลอกนะรับรองได้เลย ไม่ต้องมีที่เกิดอีกแล้ว เห็นประกาศขายอยู่นะคะ หลานสาวบอกอยากได้เดี๋ยวจัดให้ ทำไมตอนนี้มีดของบ้านไร่วังพยอมไม่คมเลยสักเล่มหนึ่ง นี่ค่ะ รากก็เดินใช้ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนถุงใหม่ แล้วก็ รอลุ้นกัน ถ้าเขาเจริญเติบโตเดี๋ยวปลูกลงสวนเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่หวาน สงสัย ต้องตามล่าหาความจริงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนใส่ถุงใหญ่กันก่อนนะคะ เพื่อให้รากเขาเดินดีเขาหากินคล่อง เขาจะได้ อุ้ย อุ้ย หลุดเลย อันนี้คงจะ เป็นการเพาะเม็ดนะคะ อีก4 ปีค่อยว่ากันใหม่ พอดี4 ปีเกิดเขาหลอกเรา กว่าเราจะไปตามหาเขาเจอ สงสัย กลับบ้านเก่าไปแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้แช่งนะคะ พูดให้ฟังเฉยๆ เพราะว่าเวลาคุยมา โอ้โห ขนาดนั้นขนาดนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ พอมาเจอของจริงเข้า โอ้แม่เจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมาก เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูต้นนี้กันมั่งนะคะ เพราะว่าต้นนี้รู้สึกใบแดงแล้วก็ไม่มีหนามนะคะ อาจจะได้ของจริงมาต้นหนึ่งได้ของปลอมมา2ต้นก็ได้นะคะ อันนี้ โอ้ยมีดทำไมไม่คมเลยละแม่คุณ เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ โอ้โห <coughs> มีดของบ้านไร่พยอมเกิดจะไม่คมนะคะ กรีดไม่เข้า เดี๋ยวต้อง จัดการรับใหม่ นี่ค่ะ รากเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ ขยุกขยุย เสียงฟ้าร้องแล้วนะคะ อันนี้ต้นเขาคงจะปลูกมานานเพาะมานานแล้วนะคะ เพราะว่า ต้นโคนนี้ใหญ่แล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเพาะไว้นาน หรือว่าเป็นตัดกิ่งปักชำไม่กล้ารื้อนะคะ เพราะว่าโอ้โห ยาวเกินด้วย ถุงเราสั้น สลัดออกเนาะ เราจะได้ดูด้วย สงสัยจะเป็นกิ่งปักชำหรือเปล่า ทำงานไม่ถนัดเลย ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ กี่ปีถึงจะได้กินลูก อันนี้เราก็ตอบไม่ได้เลยนะคะ ว่ากี่ปีถึงจะได้กินลูก แต่ถ้าเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ของบ้านเราที่รสเปรี้ยวนะคะ ประมาณ4 ปีนะคะ ที่บ้านไร่พยอมได้มาปลูกครั้งแรกเลยนะคะ แต่ของบ้านไร่พยอมก็เป็น ลูก สีแดงเขียวนะคะ ไม่ใช่ สีชมพูขาวเหมือนของคนอื่นทั่วๆไปนะคะ แต่ถ้า ลูกดำๆแล้วจะออกรสหวานนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันแหละ ว่าจะได้ผลขนาดไหน บางครั้งก็ท้อใจเหมือนกันนะ ส่วนสองต้นนี้นะคะ ก็เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเพาะเม็ดนะคะ ก็ มี คุณยายข้างบ้านนะคะ เขาบอกว่าเพาะไว้ขึ้นเยอะเลยแต่เหลือแค่สองต้นนะคะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรกิน อันนี้ก็ ประมาณ10 เซนได้นะคะ คุณยายพอไปหาคุณยายบอกเอามาเลย เอามาดูแลเองเลย แต่คืนเอาไว้เดี๋ยวหายหมดแน่ไม่รู้ตัวอะไรกิน คุณยายบอกว่า มีเพื่อนของลูกสาวเขาให้มา ให้ลูกมากินนะคะ ก็เลยเก็บเม็ดเพาะไว้ให้ แต่อันนี้บ้านไร่วังพยอมสั่งซื้อมานะคะ หลานสาวสั่งซื้อมาให้นะคะ นี่ค่ะ โห อันนี้ หลากเยอะ อันนี้สงสัยจะเป็นเพาะเม็ด โหแล้วหนามเยอะเลย อันนี้สงสัยจะเป็นอย่างเปรี้ยวแน่เลย เอ๊ะเรียกว่าสองต้น ถ้าสองต้นเดี๋ยวได้แยกเป็นสองกิ่ง เป็นสองถุงว้าว สองถุงจริงสองต้นจริงๆ โอ้ สงสัยเพาะเม็ดทั้งนั้นเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าการหลอกลวงไหม ถามเพื่อนๆหน่อยนะคะ การขายของต้องได้คุณภาพนะคะ ถึงจะเอามาจำหน่ายให้ลูกค้า นี่เป็นการโฆษณาส่วนใหญ่ โฆษณาซะมากมาย แต่เอาเข้าจริงแล้วต้นเล็กนิดเดียวนะคะ แต่คู่นี้ มั่นใจเลยนะคะว่าคงจะไม่ใช่ อย่างชนิดหวานแน่นะคะ เพราะว่าหนามจังเลยนะคะ หนามพอๆกันกับของบ้านไร่วังพยอมเลยนะคะ เดี๋ยวปลูกไว้ก่อน แต่มองแล้ว ไม่ค่อยนั่นเลย แถมต้นก็ ผุผุกร่อนกร่อน ถ้าเขามาหลอกขายกันนะบอกโห เป็นคนที่นิสัยแย่มากๆ อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นมาปลูก แต่ดูการ หลอกลวง นี้แล้วบอกได้เลยว่าใช้ไม่ได้แน่ แล้วก็ ตอนเขาโฆษณา เขาก็บอกว่าไม่มีหนาม แล้วทำไมตอนนี้ถึงได้มีหนาม จะว่าตอนเล็กมีหนามตอนโตไม่มีหนามก็คงไม่ใช่แหละ เดี๋ยวจะรอลุ้นตอนเขามีลูกว่าลูกเขาเป็นสีอะไร จะเป็นเขียวแดงหรือว่าจะเป็นขาวชมพู อีก4 ปีเราก็คงจะได้รู้กันนะคะ ต้นฝ่ามือเดียวเอง เนาะ เรามันไปอยากได้ของเขา ถ้าเราไม่อยากได้ของเขา เราก็ไม่โดนเขาหลอกนะคะ อันนี้ก็ ต้องโทษตัวเราเองด้วยนะคะ ที่ว่าไปอยากได้ต้นไม้ที่มันแปลก เขามีแต่เปรี้ยวนี่เราไปบอก เขาบอกว่าหวานเราก็ไปเชื่อเขาเนาะคะ มันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ มองต้นเห็นเป็นเงาเงาเท่านั้นเองนะคะ ต้นเล็กมากนะคะ แค่ฝ่ามือเดียวเองนะคะ วันนี้ก็ มาเปลี่ยน มะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกมาอย่างนั้นนะคะ แต่นี่ค่ะ น้ำแหลมเปียบเลยนะคะ ก็ชักไม่แน่ใจซะแล้วเพราะเขาบอกมาว่ามันไม่มีหนาม แต่นี่หนามมันแหลมจังเลยอ่ะ ตัดไว้ก่อนจะได้ไม่มีหนาม วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมซื้อสั่ง ที่หลานสาวสั่งมาให้นะคะ จากเพจหนึ่งนะคะ บอกว่าเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่นนะคะ มีรสหวานลูกใหญ่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ